คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน และใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Sweet Bonanza นะครับ ของค่าย Pragmatic Play นะ เราอยู่กันใน Lucky Niki กับทุน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตารางการจ่ายก็ตามนี้ครับ หัวใจแพงสุดนะครับ เราลงมาเป็นไอ้สี่เหลี่ยมสีม่วงๆนะครับ แล้วก็สีเขียวสีน้ำเงินไล่ลงมานะครับ แล้วก็เป็นผลไม้นะ ส่วนอมยิ้มเนี่ยเป็น scatter นะครับ มาต้องมาสี่ตัวหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าสี่นะ สี่อันนะครับ ถึงจะเข้า free game นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ใน free game เนี่ยมาสามอันมันจะเพิ่มรอบนะครับ ใน free game ก็จะมีตัวคูณร้อย คูณมันเป็นสุ่มนะครับ มันจะลงมาข้างล่างนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ นอกจากเล่นให้ดูนะครับ ไปครับ ผมจะขอปั่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันฉุกเฉินจริงๆ ปั่นไม่มีทีท่าดีขึ้นมา ผมก็จะซื้อนะครับ อันนี้ โอเค สักประมาณนี้นะครับ ไปครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ การพนันมันมีได้มีเสียนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะได้อย่างเดียวนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปลงเนี่ย คือคนทำช่องอ่ะ ก็อยากจะเอาแต่คลิปดีๆลงนะครับ คือคลิปเสียมันเยอะมากนะครับ ก็ไม่มีใครอยากเอาลงนะครับ สี่พัน ผมกำลังคำนวณนะว่าผมจะซื้อไม้ละประมาณเท่าไหร่ สวยเพื่อน หกร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ แตงโม โอเค ไอ้ลูกสีม่วงๆเนี่ยมันคือลูกอะไรไม่แน่ใจนะครับกล้วย กล้วย กล้วย โอเค แม่ถ้าเป็นใน free game ผมคงดีใจอ่ะ มัน combo ขนาดนี้นะครับ กล้วย ไม่ได้ว่าใครนะ เรียกหากล้วยนะครับ แตงโม โอเค สีม่วงมันคืออะไร ลูกพรุนหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ไปเถอะ ผมว่าเราไปซื้อนะครับ คำนวณสักสามไม้นะ สี่สามสอง น่าจะได้นะ สักห้าพันสี่น่าจะได้สักสามไม้นะ ไปครับ มันต้องแตกบ้างแหละ ไปครับ สิบรอบนะ วาวหนึ่ง วาวสองเพื่อน วาวสาม วาวสี่ครับผม โอ้โห คูณสิบ <laughs> คูณร้อยผมยังไม่ดีใจเลยจังหวะเมื่อกี้ เอาจริงๆองุ่นมาหน่อยเพื่อน องุ่น องุ่น ตัวคูณ โอเค องุ่น สวยเพื่อน เออ ไม่ขาดทุนนะครับ หกพันสี่บาทนะครับ โอเค อะไรก็ได้ โอ้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ แปดสิบหกบาทอะ ไม่ อืม ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ซื้อ ห้าพันสี่ร้อย ได้มา หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม ไปครับ ซ้ำไป มันอาจจะดีก็ได้นะครับ สิบรอบครับผม องุ่น อ่า ไม่ค่อยดีนะครับแบบนี้ โอเค สีน้ำเงิน คูณสิบแปดนะครับ สี่พันสามสิบสาม บาทนะครับ ไม่น่าจะขาดทุนนะครับ ถ้าขาดทุนก็ไม่เยอะนะ ห้ารอบ สี่รอบนะครับ เอาแล้วไง สามรอบนะครับผม กล้วย แตงโม เอ้ย ได้รอบเพิ่มนะครับ แต่ว่าสี่อันก็ได้แค่ห้ารอบเหมือนสามอันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะลงมาเยอะทำไมนะ รอบเพิ่มมาของเงินด้วยดิ ฮัลโหล กล้วย ว้าย อุ้ย คูณยี่สิบห้าครับผม โอ้โห มันไม่ไปต่อเนื่องนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าบาทนะ เอาอีกดิ โอเคคูณสิบแปดนะครับ ไปครับผม ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะ แตงโม กล้วย แอปเปิลอะไรก็ได้ ตัวคูณ โอ้ ได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ สิบห้ารอบนะ ก็กำไรทุกไม้นะครับ ไปลองอีกรอบครับ เพราะมันยังไม่ได้เป้านะครับ ผมมีเข้ามา หมื่นหก หมื่นหก หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยๆคิดนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไปเล่นเกมอื่นมาด้วยนะ ตอนนี้ใจผมไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมมีเข้ามา หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นหกพัน แล้วผมจำไม่ได้นะครับ โอเค ขออมยิ้มเพิ่มเพื่อน โอ้ สวยครับ ได้รอบเพิ่มนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เงินเลยนะครับ ได้แต่รอบนะครับ ตัวคูณมันไม่ลงให้ผมเลยอะ เอาไง อือหือ อือหือกำไรผมไปหมดเลย หก สามสิบแปด เพิ่มดีกว่าครับ ผมว่าผมได้สองไม้อะ อะ อย่างน้อยผมขอมีออกไปสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน อะไรประมาณเนี้ย ผมขอกำไรสักประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะ จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็เหมือนมันจะได้แล้วนะ แต่ว่าผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ สีเขียวหน่อย เออ สีเขียว สีม่วง สีม่วงคือองุ่นนะครับ โอเค ไม่ขาดทุนนะครับ ไม้นี้ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอ้ ได้รอบเพิ่มครับผม โอ้ มันมาดีนะครับ แต่ว่ามัน ผมซื้อสี่ไม้เนี่ย มัน มันเสียไม้หนึ่งนะครับ แล้วสามไม้เนี่ย มันไม่ มันไม่ขาดทุนเลยนะครับ โอเค ได้รอบเพิ่มด้วยนะครับ ไม่แตกไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ถ้ารอบมาเพิ่มขนาดนี้นะครับ แล้วกับยี่สิบรอบนะครับ ฟรีเกมนี้นะ เฮ้ย อย่างเงียบดิเพื่อน โอเค ขอตัวคูณหน่อยเพื่อน โอ้ย ชมไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ตัวคูณสิบห้ามานะครับ สวยเพื่อน สิบแปด ไปดิ ห้าพันสามร้อยสิบบาทนะครับ คูณแปดครับ ขำๆครับ สี่ร้อยนะ เหลืออีกสี่รอบนะครับ องุ่น อ่า ตัวคูณ ขอตัวคูณเพื่อน ขอตัวคูณ เฮ้ย ตัวคูณไอเวน อะไรของมันวะ เรียกหาตัวคูณ โอ้ ตายแล้ว โอ้ย คูณห้าสิบเสียดายครับผม โอเคครับ ยี่สิบรอบได้มา หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ตามเป้าที่เราคุยกันไว้นะ อันนี้ผมน่าจะได้กำไรอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หรือว่า หมื่นหนึ่ง หรือ หมื่นสอง นะ ผมไม่แน่ใจนะจริงๆนะ ผมเอาเข้ามา หมื่นห้า หรือ หมื่นหก นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมมาจาก เอ่อ ไวเวสโก นะ แล้วผมก็ลืมนะครับ ผมถอนออกไปบางส่วน แล้วก็ผมลืมนะครับ ว่าผมเอามาเท่าไหร่นะ ก็กำไรแหละครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ